สวัสดีครับ พบกับรายการ iix_FranK Gaming ใน Horror Free Download นะครับ วันนี้จะขอลดเสียงหน้าเมนูก่อนนะครับ เพราะว่ามันมีอาจลิขสิทธิ์เสียงก็ได้นะครับผม วันนี้จะมาเล่นเกมชื่อว่า Little Jimmy Gift นะครับผม หรือจะเป็นเรียกว่าการให้ของขวัญของเล็กๆจากเจมมี่นะครับ อันนี้แปลไทยจากส่วนตัวนะไม่เกี่ยวนะ อันนี้แปลไทยส่วนตัวนะ ซึ่งเกมนี้มันจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวลองมาดูกันดีกว่า ไม่เสียเวลาคลิปละกันเนาะ มืดเลยด้วย อืม โอเค เขาบอกว่าเจอหน้าแรกที่เขาเขียนบอกว่า ในเวลาตีหนึ่งสามตีหนึ่งครึ่งนะครับ เขาได้ซื้อกล้องมาใหม่อะไรเงี้ยนะครับผม เนาะ เขาถามมาอย่างนั้นนะครับ หมุนก็ช้ามากเลย เกมนี้หมุนช้ามาก โอเค กดคลิกซ้ายเพื่อถ่าย อย่างไงเนาะ โอเค กดคลิกขวาเพื่อดูซูมส่องนะครับ อืม ยังออกไปไม่ได้ เดี๋ยวดูสิ เอ่อ ปิดไฟได้ไหม ไม่ได้ มองก็ไม่เห็นเลย <coughs> เฮ้ย เลตเติ้ล เจมี่ โอเค เราจะไปไหน ตามฉันมาอยู่ในป่า ข้างในของเลตเติ้ล เจมี่ เหรอ หลังจากเจมี่กำลังออกจากห้องส่วนตัวและใช้ไฟฉาย ที่กำลังจะเข้าไปในป่า และจากนั้นก็เดินไปหาคนหา โอ้โห ดูสภาพไม่สดใสเลยเนาะ ถ้าถ้าจะเอาไฟฉายส่องมาแบบนี้ก็มันก็ดูมองเห็นได้อยู่ มารีล่า มาสล่า อยู่ไหน ฉันกลัว ขอเรียกประโยคตามตรงตามเพศนะครับว่าถ้าเสียงเป็นตัวฉันจะเปลี่ยนได้แค่เป็นผู้ชายนะครับ เอาง่ายๆคือเรียกก็ได้ก็พอ อืม โอเค ใต้ดินสินะ ที่ทางเข้าใต้ดิน อืม กดตัว E หลังจาก Little Jamie กำลังได้พบใต้ดินที่เข้าลงไป เพื่อที่กำลังจะมองตามหาของมาลาส มาล่า โอ้โห นี่ก็ดูเหมือนที่เก็บใต้ดิน น่าจะกดชิป มันอาจวิ่งไม่ได้ อืม กดวิ่งก็ไม่ได้ มันมันวิ่งไม่ได้ พี่ไม่รู้ว่าน่าจะมาตรง โอ๊ย มองไม่เห็น น่าจะมาตรงใต้ดิน มันก็ดูเหมือนไม่มีจับสแกร์อะไรทั้งนั้น แต่มองไม่เห็น ถ่ายไว้ก็ได้ก็ยิ่งดี มันอาจจะมองไม่เห็น เพราะว่าไฟฉายมันส่อง ไฟมันได้แค่เนี้ย อืม ถ้ามันจะเดินช้าอย่างนี้ โอ้โห โอ้ย นี่เหรอบันได อืม บันได เจอคนข้างหน้าด้านหลัง บุคคลใครอ่ะ หลังจากเมื่อหลายวันสัปดาห์ผ่านไป หลังจาก อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ไม่รู้นะครับ อยู่ปลอดภัยกับเด็ก เหรอ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ดูเหมือนว่าเขา มีคนมาตามเรียกให้ไปหาของมันลัสมันอ่ามันลีลัสอะไรเงี้ยนะครับผม ก็ไปหาปริศนาในใต้ดิน เขาเดินออกมาจาก ที่บ้านแล้วเข้าไปในป่า แล้วก็ไปที่ในประตูใต้ใต้ดินนะครับผม ซึ่งก็เป็นของเรื่องเจมมี่อะไรเงี้ยนะครับผม โอเค ถ้าใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อ่าใต้คอมเมนต์กันด้วยนะครับผม แล้วก็อยู่ในดาวน์โหลดใต้ description กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย